สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะมาดูไอเดียชั้นวางหนังสือที่เราคิดเองนะคะทุกคนถ้าเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ก็ทุกคนก็ดูตามที่เราทำเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ไปสร้างตามกันได้นะคะ ทุกคน ต่อไปนี้จะไม่ได้พากย์นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูเป็นคลิปวิดีโอเร่งความเร็วแทนนะคะ ค่ะทุกคนก็มาถึงตอนนี้แล้วนะคะ ก็ให้เราซ้อนขึ้นมานะคะทำซ้อนขึ้นมานะคะแล้วทีเนี้ยก็ให้เราปรับขนาดนะคะทุกคนอ่ะก็ปรับขนาดให้มันเล็กลงประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็กดเฉียงแบบนี้นะคะ ทุกคน อ่ะก็ ปรับให้มันเข้าที่เข้าทางนะคะ ทุกคนอันนี้เราคิดเองเลยนะคะ ทุกคน เผื่อใครจะนำไปตกแต่งบ้านนะคะ ทุกคนอ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ทำอีกอันหนึ่งนะคะทุกคนอ่ะทำอีกอันหนึ่งแค่ปรับเฉียง อ่ะปรับแบบนี้นะคะ ทุกคนให้มันไขว้กันนะ แต่ว่าให้มันชนกับมุมให้พอดีมุมด้วยนะคะ ทุกคน อ่ะประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะปรับอีกนิดนึงนะคะ ทุกคนให้มันตรงกลางนะคะ ทุกคนอันนี้มันยังไม่ตรงเท่าไหร่นะคะ จากนั้นนะคะทุกคนก็ให้เราไปที่บล็อกล่าสุดเลยนะคะบล็อกแรกอันนี้นะคะแล้วก็กดซ้อนทับนะคะ ทุกคนแล้วก็ลากขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่านี้เราจะขยับความยาวให้มันเล็ก จากนั้นนะคะทุกคนก็ต้องไปเอาหนังสือมานะคะ ทุกคนเพื่อมาตกแต่งที่ชั้นหนังสือของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะทำการขยับขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปรับตามใจชอบได้เลยนะคะ หรือใครจะตกแต่งมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวเราขอตกแต่งก่อนนะคะ ทุกคนแบบนี้เลย นะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะได้แบบนี้นะคะ ทุกคนทีนี้นะคะเราก็กดซ้อนทับอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการซ้อนทับหนังสืออีกรอบนึงนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันจะได้เป็นหลายๆอันนะคะ ทุกคนทำแบบนี้ไปประมาณ คือให้มันพอดีกับชั้นวางนั่นเองนะคะ ทุกคนมันแล้วแต่บางคนด้วยว่าแบบบางคนอาจจะทำใหญ่บางคนอาจจะทำเล็กนะคะ ทุกคน พอวางหนังสือเต็มชั้นแล้วนะคะ ทุกคนก็ไปเอากระถางต้นไม้มานะคะ ทุกคน แต่ว่าเราจะปรับให้มันเล็กลงนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะปรับให้มันเล็กลงนะคะ แต่ก็จะต้องเอาขึ้นไปบนชั้นด้วยนะคะทุกคน มันก็แบบสวยอยู่นะทุกคนว่าไหม อันนี้เราก็คิดขึ้นมาเองนะคะทุกคน เดี๋ยวไว้วันหลังถ้ามีไอเดียอะไรดีๆ ก็จะมาสร้างแจกอีกนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะก็จะเป็นการเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไอเดียชั้นหนังสือที่เราคิดเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย